เรือจมแล้วนะครับ เรือจมแล้วนะครับ เจ้าท่ามาแล้วครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ ได้แต่ ก็ได้แต่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
มืดพอดีพี่ เรือไม่ได้ล่มครับ เรือเอียง เนื่องจากสาเหตุที่คือวันนี้คลื่นลมแรง ทำให้เรือเนี่ยทรงตัวไม่อยู่ครับ
อืม
วันนี้นี่คือเรือปิดให้บริการเหรอครับ
ใช่ครับ เรือเราปิดให้บริการมา สักระยะหนึ่งแล้วครับ สี่ห้าวัน เนื่องจาก ดูทางพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศบอกว่าคลื่นลมจะสูง เราก็เลยเปิดบริการไม่ไม่บริการให้นักท่องเที่ยวครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ประเมินเบื้องต้นน่าจะอยู่ประมาณสัก แสนสองแสนครับ
เกิดจากสาเหตุอะไรครับที่ที่ที่เรือได้เอียง
เออสาเหตุ
อ๋อ คือคลื่นลมแรงแล้วน้ำน้ำได้แบบ พัดเข้าทำให้เรือเสียเสียการทรงตัวครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ